ก็ไม่เป็นไรเนาะอืม
ค่ะช็อปกันกระหน่ำยังไงก็ไม่ว่านะคะแต่ว่าไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยเห็นมันเคลื่อนที่เคลื่อนที่ไปมาอย่างเงี้ย
ครับ อืม เครื่องเสี่ยงโชค
มันคือเหมือนจับสอยดาวของเราเหรอคะ
อะไรประมาณนั้นต้องเสียสามร้อยเยนแล้วก็ไปจับอะไรออกมาแต่ว่าปังคุงเนี่ยเอาเงินแหย่เข้าไปตลอดเลย
ค่ะ แย่หมดเลยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปล่ะคะแล้วจะมีเงินเหลือไปซื้อของให้คุณมิยาซาวะหรือเปล่าล่ะคะ
ครับผม ไปชมเลยครับ
และในตอนนั้นเอง ปังคุงก็พลันเหลือบไปเห็นเครื่องเสี่ยงโชค แต่ถ้าจะเล่นเครื่องนี้ก็ต้องจ่ายเงินสามร้อยเยน จะเอายังไงดีล่ะปังคุง แย่แล้ว แบงค์พันของปังคุงโดนดูดเข้าไปในเครื่องซะแล้ว แล้วปังคุงจะเอาแบงค์พันกลับคืนมาได้ไหม เครื่องเสี่ยงโชคดูดแบงค์พันเข้าไปซะแล้ว แล้วทำยังไงดีล่ะปังคุง เอออีกนิดเดียว โอ้ยหวิดไป มันมาอยู่ใกล้ๆอีกแล้วคราวนี้ละ หลังจากได้เงินคืนมาแล้วปังคุงก็เดินหาของฝากให้คุณมิยาสวะ และทีนี้ ปังคุงก็หันมาเห็นแก้วน้ำร้อน ท่าทางปังคุงจะถูกใจเข้าแล้ว และก็ตัดสินใจจะเอาอันนี้ละ แม้จะทะเลถลายไปบ้างแต่ในที่สุดก็ซื้อของฝากได้เสร็จเรียบร้อย และทีนี้ ปังคุงก็หยิบถ้วยออกมาจากถุง แล้วก็ยื่นออกมาอวดให้เจมส์ได้ดูด้วย เจมส์จะถูกใจไหมนะ และตอนนี้ก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋าบนหลังเจมส์ แล้วมันจะไม่แตกเหรอ ต้องระวังหน่อยนะ ปังคุง ใช่แล้วจะต้องเอาสิ่งนั้นมาห่อไว้ด้วย เอาแล้วมานั่งบีบเล่นทำไมนั่นน่ะ เท่านั้นยังไม่พอ จะมัวแต่เล่นไม่ได้นะ ต้องรีบเอากลับไปให้คุณมิยาสวะใช่แล้ว เก็บขยะให้เรียบร้อยด้วย ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะทะเลถลายไปบ้าง แต่ก็ได้ของฝากกลับมาให้คุณมิยาสวะได้ตามที่ตั้งใจไว้ อืม มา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 น่ารักมากเลย ขอบคุณมากนะหอมแก้มทีอืม
เย่เก่งมากเลยนะคะ
ภารกิจสำเร็จอีกหนึ่งภารกิจแล้วครับผม
ค่ะโอ้โหตอนแรกก็เสียวเหมือนกันนะคะว่าแก้วจะแตกนะคะ
อืม แต่ว่าตอนหลังปังคุงก็เอาเอ่อเขาเรียกอะไรฮะที่กันกระแทก
ที่กันกระแทก
ยัดเข้าไปด้วย เก็บขยะกลับบ้านเรียบร้อยอืม
อันนี้เป็นนิสัยที่ดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นขยะอยู่ที่พื้นหรือว่าเราเองไม่สร้างขยะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นถุงพลาสติกเกลื่อนกลาดแล้วก็ช่วยกันเก็บ
อืม
บ้านเมืองเราจะได้สะอาดเหมือนที่ฮอกไกโดไงคะ
ใช่ครับ ครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ยังรออยู่ว่าน้ำพุร้อนจะไปหรือเปล่า
นะคะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคราวต่อๆไปเรามีแน่นอนนะปังคุงจะไปเที่ยวแน่นอน
เออนะคะเพราะว่า ยังอยู่ฮอกไกโด
ใช่ครับยังอยู่ที่ฮอกไกโดแล้วก็ยังมีน้ำพุร้อนมีสกีมีหิมะอะไรอย่างที่เราบอกไปแล้วอ่า
อ่าวันพรุ่งนี้นะคะ มีให้เห็นแน่นอนนะคะ
ครับผมสำหรับภารกิจในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีสนับสนุนรายการของเราด้วยครับ
ค่ะขอบคุณกูลิโกอินสไตล์อัลมอนด์อบเคลือบรสช็อกโกแลตค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Panasonic ครับ
สเปรย์กำจัดยุงและแมลงอาร์ต
Toyota Hilux Vigo
กล้อง Canon Digital Ixus
ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบ Attack Active โอ ทู Plus
น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh
True Life Plus จาก True Move
คุกกี้โอรีโอ
Fuji อร่อยได้สุขภาพ
ผ้าอ้อม Baby Love ค่ะ
นมผงตราหมี Advanced Protection
L'Oreal White Perfect Spot Corrector
ยาสีฟันเดนทิสเต้
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์แคนรสส้ม
และ Dance Cologne ขอบคุณไว้ด้วยคร
ขอบคุณค่ะ
ั บสามทุ่มนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวี วันเสาร์อาทิตย์ใช่ครับก็มา
เสาร์อาทิตย์ มาเจอกัน
เจอกับปังคุงกับเจมส์แล้วก็เราสองคนได้ด้วย
ค่ะ
นะครับสำหรับภารกิจครั้งต่อไปนะครับ
ยังอยู่ฮอกไกโดหรือเปล่า
ยังอยู่ฮอกไกโดครับนะครับแล้วก็สนับสนุนภาพน่ารักๆของปังกับเจมส์นะครับโดยร้านกาแฟและอาหารแบล็คแคนยอนครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะ แต่สำหรับเราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ค่ะ
ใช่
วันนี้
ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และภารกิจในครั้งนี้มีชื่อว่า ปังคุงมาทำงานที่โรงแรมน้ำพุร้อน ใช่ใช่แค่เอาปลั๊กไปเสียบใส่รูก็เรียบร้อย มันใช่รูนั้นซะที่ไหนกันเล่า และหลังจากนั้น ปังคุงถึงกับตกใจสะดุ้งโหยง ขำกลิ้งลิงกับหมา
สวัสดีฮะ วันนี้นะครับเพิ่งได้ของขวัญวันเกิดจากพี่โปนะครับ นี่ไปเอามาเมื่อกี้นะ ขอบคุณนะครับ กล่องเบลเลอร์เลย พี่โปบอกให้แกะให้ด้วยนะฮะ แกะให้ดู พร้อมกัน มีอะไร อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะครับ ชอบมากเลย เป็นโจ๊กเกอร์